สวัสดีครับผม พี เอส ที Racing นะครับ วันนี้จะพามาดูขับรถ ยาวๆ ขับรถเรื่อยๆ
นี่ถนนนี้ถนนน้องเฮียนะ <laughs> น้องเฮียเยอะมากนะ บางทีออก ออกมาอยู่บนถนนนี่สองสามตัวเลยนะ โอ้ตัวใหญ่มาก ถ้าเราโชคดีแล้วน่าจะได้เจอนะ น้องเฮีย เดี๋ยวว่าโชคดีหรือโชคร้ายดีอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูพระอาทิตย์ ขึ้นนะ สวยมาก จะอยู่ประมาณ สิบกว่ากิโลยี่สิบกิโลนี่แหละ ผมจะไปถึงตรงนั้นพอดีพระอาทิตย์ขึ้นนะ มันจะสวยมาก แล้วนอกนั้นก็จะขับเรื่อยๆขับมันๆนะ หลุดจากนั้นแล้วผมจะ ซัดยาวๆเลย มันจะมันมาก ขี่คนเดียวนี่มันนะ ถ้ามากับแฟนนี่โอ้ ทั้งโดนตบโดนตีนะ เออ ไปไหนไม่ได้เลยเราโดนโดนขัง นี่นะ โล่งแล้ว ผมก็จะยืนพื้นประมาณนี้แหละร้อย ร้อยสามร้อยสี่นี่แหละ เออ มันมัน ไม่รู้สึกว่าฝืนนะ ร้อยสามร้อยสี่อ่ะ แต่หน้าไม่รถคันอื่นมันจะ ร้อยสี่ร้อยห้านะ เออ รถผมมันไม่แข็งนะ โอ้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย เอ็กซ์ แต่สวยอยู่นะ <laughs> แต่พี่เขา น่าจะเพิ่งออกรถมานะ อืมอันนี้ X Max ก็อยากซื้อ อยากซื้อ X-Max นะ แต่ว่า มัน มันราคาแพง แบบอะไรวะ ดอกเบี้ยมันแพงอ่ะ เออ ทำไมบิ๊กแต่บิ๊กไบค์เนี่ยมัน ดอกเบี้ยไม่แพงนะ เออ ไม่รู้ทำไมนะ บิ๊กไบค์ดอกเบี้ยไม่แพง แต่ X-Max นี่โอ้ แสน แสนต้นๆนะ แต่พอ จ่ายพอส่งงวดอะไรหมดเนี่ย มันเท่ากันเลยนะ พอๆกันเลยนะร้อยร้อยกว่าหรือว่าเยอะกว่าด้วยซ้ำอ่ะ ผมจำไม่ได้นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะพอๆกันแหละ เออ ราคามันอ่ะ มันสูงลิ่วเลย โอ้โหหกสิบวิ ไปพี่ไป ไปพี่ไป ไม่ไปไม่ได้ไปนะพี่ ดูดู ออกตัวน่าจะสู้บิ๊กไบค์ไม่ได้นะ ตัวเราจะ ออกตัวบิ๊กไบค์มันแรงกว่าอยู่แล้วเนาะ เฮ้ยก็จะยืนพื้นร้อยสามร้อยสี่ไอ้บ้า นี่มันร้อยห้าได้ไงเนี่ย ถ้า เห็นเห็นถนนโล่งๆไม่ได้นะ รู้สึกมัน ใจมันอยากอยาก อยากบิดอ่ะเออ แบบเออเอาซะหน่อย ผมไม่รู้ว่าเสียงไมค์มันจะ เข้าเข้ากล้องหรือเปล่านะ ผมก็พูดไปก่อนอ่ะ เวลาขี่รถเร็วๆลมมันจะเยอะมาก เออแล้วไมค์ไมค์ผมมันจะเบามากรถมันทำไมดูเอียงๆวะเออ ผมนึกว่ามันเจอคว่ำนะเมื่อกี้นะ ผมเลยมองกลับไปดูนะ อ๋อเขียวพอดี ได้ไปแล้วนะ ตอนนี้มันดวงดีจริงๆเลย เออขอไปก่อนนะ ก็ไม่กล้าแทรกนะเดี๋ยวไปเฉี่ยวรถเขานะ เออ มัน มันไม่คุ้มนะ เกิดอุบัติเหตุมามัน เสียเวลานะ เราต้อง ไปนั่นไปนี่อีกนะ ขึ้น โรงพัก อ้าว ระหว่างสอง ให้ลงรัก อย่าออกมานะพี่นะ เออเออ เฮ้ยตกใจหมด แล้วก็แกจะโผล่ออกมานะ เฮ้ย ซี พี ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบหรือเปล่าเมื่อกี้หรือห้าร้อยวะ หรือสามร้อยผมไม่รู้นะ เออ แต่มันก็คล้ายๆรถผมนะ มันไม่ใช่คล้ายที่มันเหมือนรถปีเก่าอ่ะ เออเหมือนห้าร้อยปีเก่าอ่ะ ถ้าเจอห้าร้อยด้วยกันนี่ มันจะรู้สึกมันเจอเพื่อนนะเออ ถ้าเจอเอ่อ รถซีซีเดียวกันรถ เอ่อค่ายเดียวกันอ่ะเออมันจะรู้สึกเหมือนเจอเพื่อนอ่ะ ไม่รู้จักกันหรอกแต่ก็แบบ เออเขานึกเอ่อ ยังไงว่าทักทายกันอ่ะเออ เราจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมจะชอบทักทายรถเอ่อ รุ่นเดียวกันซีซีเดียวกัน เหมือนเจอเพื่อนอ่ะ นี่ <laughs> พี่ยามดูรีบนะดู พี่ยามแก เหมือนจะออกตัวแรงๆอ่ะอ้าว อ้าว เออ รถแกแรงให้แกไปก่อนเถอะ <laughs> แกฝ่าไฟแดงนะ เออ <laughs> อืม ก็อุ่นดีนะอากาศเย็นๆแบบนี้นะ จอดไฟแดงนี่อุ่นมาก เฮ้ย มีแต่เวฟตัวแรงว่ะ ไปแล้ว จะต้องเปลี่ยนเกียร์ที่ แปดพันห้าร้อย รอบ ต่อนาทีนะ เพราะเราเป็นรถสปอร์ตนะ จริงๆไม่ต้องก็ได้นะเออ มันเปลืองน้ำมันนะ จริงๆแล้วเรา แค่หกพันห้าร้อย เจ็ดพันนี่ก็เปลี่ยนเกียร์ได้นะ แต่มันจะสั้นสั้นจุด สั้นนิดเดียวอ่ะติดเว้นจะแป๊บเดียวมันก็หกพันรอบแล้ว รถรอบมันหมดไปนะ ขนาดอันนี้ผม เพิ่มสเตอร์หน้านะสเตอร์ มัน ถ้าเพิ่มสเตอร์หน้าเนี่ยรอบมันจะยาวขึ้นยาวลึกขึ้นนะ ก็เหมือนเราเราทดสเตอร์หลังสองพัน สองพัน สองสองพันสามพันนี่แหละ นะ ถ้าถ้าเราเพิ่มสเตอร์หน้านะก็เหมือนทดสเตอร์หลังสอง สองพันสามพันเนี่ย เฮ้ย ผมนึกว่าฉลามนะไม่ใช่นะ เฮ้ยพี่แกจะออกมาไหมนี่ พี่แกไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวผมก็จะหลบไปซ้ายให้นะ อันนี้ผมเดาใจแกไม่ถูกเลย แต่ก็เหมือนแกจะออกมาอยู่แหละ เออ พี่บัสพี่บัส พี่บัส พี่บัสนี่ เวลาเข้าโค้งนี่ผมไม่กล้าอยู่ด้านซ้ายเลยนะ เออเหมือนรถแกจะคว่ำอ่ะ จะแบบเลี้ยวซ้ายก็จะคว่ำไปทางขวาเลี้ยวขวาก็จะคว่ำไปทางซ้ายนะ โอ้ดูฟ้าดิ เออ สวยมาก เดี๋ยวผมไปเฮ้ย นี่หกโมงครึ่งแล้วนะ พระอาทิตย์ยังขึ้นไม่ไม่ดีเลยอ่ะยังขึ้นไม่ยังขึ้นไม่เยอะเลย แต่รู้สึกหนาวมาก โอ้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  หลุมเยอะนะ อ่า อย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าเขาไปขวาแล้วก็หลบมาซ้ายนะ ถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยวเลย เราจะไม่รู้เลยนะ เขาจะหลบไปไหนนะ เราต้องเดาเอานะ บางทีเขาเห็นเรา เขาก็จะไม่เปลี่ยนเลน เขาก็จะ กลับเลนเดิมเขานะ ถ้ากรณีที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ เหมือนเขาไม่เห็นรถข้างหลังเขาเลยไม่ ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะ เขาคิดว่าไม่มีรถข้างหลังนะ แต่ เรามา ด้วยความเร็วที่แบบแป๊บเดียวก็ถึงเขา เขาเลยมองไม่ไม่ทัน เขาคิดว่าเราอยู่ไกลอยู่ประมาณเนี้ย โอ้ท้องฟ้าสวยมาก เออ พี่เบิ้ม นี่ขึ้นสะพานเดี๋ยวผมเก็บภาพ ให้ดูช้าๆดีกว่า เฮ้ย ดูดิ กำลังจะขึ้นแล้วนะ เออ ผมชอบดู ธรรมชาติมากนะ แต่ยังไม่มีโอกาสแบบไปเที่ยว ภูเขาเท่าไหร่นะ ไปเที่ยวดอยไปเที่ยวอะไร เดี๋ยววันไหนได้ไปเดี๋ยว ต้องเก็บจะเก็บภาพมาเยอะๆนั่นไงขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว เออ ก็น่าจะไปประจบกันพอดีพอดีนะ น้ำมัน เติมมาเต็มถังนะ ขับมาหกสิบกิโล มันเพิ่งจะลดเนี่ยนะ เหลือว่ามันประหยัดอยู่นะเออ ประหยัดมาก ยี่สิบสี่กิโลยี่สิบห้ากิโลต่อลิตรนะ นี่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 เนี่ยมัน นี่ตรงนี้จะเห็น พระอาทิตย์ เอออันนี้เปิดแต่ไม่เลี้ยวนะ เออเดาไม่ถูกนะ เออตรงนี้แหละ เออเราจอดถ่ายรูปดีไหมวะ
อืมจะ จะถ่ายรูปดีไหม เฮ้ยเราจะถ่ายรูปก่อนดีกว่า เฮ้ย มีคนจอดแล้วนะ มีไหม เอา เฮ้ยต้องจอดตรงนี้ เออ ดู จะถ่ายรูปก่อนดีกว่านะ แต่ สภาพรถแม่ง เฮ้ยสปริงหายไปไหนวะ เฮ้ย ลืมดูแล้วนี่ อ่า เกือบไปแล้วไหมล่ะ นะครับไปต่อ เมื่อกี้ผมจอดถ่ายรูปนะ เก็บภาพสวยๆไป ลง TikTok เออลงเฟซ ลงเฟซบุ๊ก เมื่อกี้ความเร็วน่าจะ หกสิบเจ็ดสิบเลยมั้งผมเบรก แป๊บเดียวนะมันลงมาศูนย์เลย คือว่าเบรกดีมาก เนี่ย หกพันห้าก็พอแล้วนะ แล้วก็ เวลา เวลา คืนคันเร่งอ่ะ ถ้ารถมันโล่งๆแล้วก็กำคลัตช์ได้นะมันจะประหยัดน้ำมันขึ้นนะ ไม่ต้องไปยิงโต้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 นะ เออมันกินน้ำมันมากนะไอ้ยิงโต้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 นะ เพราะว่ารถมันเครื่องมันยังทำงานอยู่นะ มันก็เลยอันนั้น เมื่อก่อนนี่ผมขับเนี่ยผมจะไม่กำคลัตช์นะมันจะกินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามนะยี่สิบสาม นิดๆนะ แต่พอผมแบบขี่ขี่รถปล่อยไหลนะมันก็ขึ้นมายี่สิบห้านะ เออ ประหยัดขึ้น นะลิตรละ สองกิโลเลยนะ เคยบอกว่า ห้าร้อยนี่ประหยัดกว่าเพื่อนนะแต่ มันอยู่ที่คนขับนะนะ ก็เหมือนว่าแหละ สี่ร้อยก็ประหยัดนะสี่ร้อยก็ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะ ผมไม่รู้อันนี้ผม ไม่รู้ตัวเลขที่แน่ชัดนะผมไม่ได้ผมไม่รู้จักคนที่เขาขับ สี่ร้อยไม่ รู้จักอยู่แหละแต่ ไม่ได้สนิทมากนะ เป็นเพื่อนเพื่อน ตกเพื่อนเก่านะ เออ แล้วก็ไม่ได้มอมาทำงานปุ๊บก็ไม่ได้เจอกันแล้ว ไม่ได้ถามเขาด้วยแหละเออ โอ้ ผมเคยขับเอ่อชนนกอยู่นะ <laughs> ตอนทำ top speed นะร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนกหลบไม่ทันแล้วนะ ใส่ไป เต็มเต็มเลย ถ้าจากจากนี้ ถ้ามา กับแฟนนี่โดนไปแล้วนะเมื่อกี้นะ โดนโดนตกไปแล้วนะ เขาเรียกอะไรวะเออเบรกอัตโนมือนะ <laughs> เบรกอัตโนมือของเรานะ <coughs> โอ้เขามาไหนๆกันเนาะ ถ้าไปสองคันเนี่ยมันก็จะ ไม่ไม่สนุกมากนะแต่มันก็จะแบบขับเรื่อยๆเนาะขับรอกันนะ แต่ก็ไม่รอนะถ้าแบบบางคนมือแบบ มือหนักหน่อยนะ นี่ รุ่นน้องผมที่มันขับ อาร์ สาม เนี่ยมันโอ้ มือหนักชิบหายหา ผมตามไม่ทันอ่ะ ในเมืองเนี่ยมันขับแบบ เหมือน ไม่มีรถคันอื่นอ่ะ บิดเบรกบิดเบรกอ่ะ เออ ไม่รู้มันรีบไปไหนนะ เออ กลัวเพราะเบรกจะหมดก่อนอ่ะเนี่ย <laughs> เออ ถ้าโล่งบิด รถมีเบรกนะ ในเมืองเนี่ย แล้วในเมืองเนี่ยมันรถเยอะมากนะแถวรังสิตเนี่ย เออ รถนี่โอ้โห หัวจะปวด เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ก็สวยอยู่นะ ไอ้แดดมันแยงตาแล้ว เออ ตัดชิวดำลง กลายเป็นมองไม่เห็นทางเลยนะ โอ้ นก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 เฮ้ย ถ้าชนนี่ มีแบบ เจ็บตัวเจ็บนะ ถ้าชนนกนะเจ็บมากเลยนะ ผมเคยเอ่อตัวชนนกแล้วนะแม่งโอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ มันเหมือน <coughs> มันเหมือนตัวอะไรแบบมันเหมือน ยังไงวะก็ของแข็งอยู่นะมันแข็งมากนะถ้าตำมันอ่ะตึกมันเหมือนก้อนหินเลยนะ เออ เจ็บมากนะ <coughs> ถ้าเจอนกเราก็ เบรกนะ อย่าไปอย่าอย่าไปบิดใส่มันนะ <coughs> คงไม่มีใครบิดใส่มันหรอกเนาะ ใส่ใส่ใส่